พาเพื่อนๆมาดูเครื่องขยายเสียงเครื่องนี้นะครับซึ่งเป็นเครื่องขยายเสียงที่อายุอานามก็น่าจะนานแล้วนะครับเนี่ย เป็นเครื่องขยายเสียงที่มีความดัง <laughs> ระดับหนึ่งนะครับแล้วก็อีกข้างหนึ่งเสียงมันจะรัว เหมือนจะดีนะครับ เดี๋ยว balance เหมือนจะดีนะแต่ว่าถ้าเปิดแรงๆเสียงมันจะรัว เห็นไหมครับเร่งไม่ขึ้นเลยด้านนี้เร่งไม่ขึ้น ปรับในส่วนของ balance มาด้านนี้เข็มขึ้นผิดข้างด้วยนะครับมาขึ้นด้านนี้นะดูดิ นี่รัวแล้วนะครับนะถ้าไม่รัวจะเป็นยังไง เห็นไหม ด้านนี้เสียงรัวนะครับโอเคนะเสียงมันรัวๆนะมาดูข้างในกันดีกว่านะครับมันจะหมุนออกบนน็อตมันเนี่ย โอ้หมุนน็อตออกมาก็เป็นแบบนี้นะครับมาเพื่อนนะภาคขยายเสียงใช้ MJ 295 กับ 2N 305 สวิตช์ปิดไม่ได้สวิตช์เครื่องนี้ปิดไม่ได้ก็เพราะว่ามีการต่อตรงนะเนี่ยสายมาจุ่มกันต่อตรงไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สิ่งที่ผมจะต้องซ่อมนะครับอาการนี้ก็คือหนึ่งนะทำให้เสียงไม่รัวนะครับเสียงไม่รัว แล้วก็ต่อมานะครับผมก็คงจะต้องดำเนินการในส่วนของไฟ VU ซึ่งมันก็ขึ้นผิดข้างด้วยนะครับอันนี้มันคืออะไรวะเนี่ยอันนี้มันคือดักแด้อะไรวะเนี่ยนะครับก็ประมาณนั้นนะครับบอร์ด741นะครับเพื่อนๆบอร์ด741เป็นนวัตกรรมที่สุดยอดมากนะครับเอาบอร์ดมาตั้งไว้แบบนี้นะผมบอกเลยสุดยอดนะ นี่บอร์ด741นะครับ IC น่าจะอยู่ด้านนั้นนะครับ เห็นไหมตัวต้านทานจำกัดกระแสนะครับ1โอห์ม2ตัวมาขนานกันเพื่อนๆจะเห็นว่าเป็น R 0.5 โอห์มนะเพื่อนนะแต่ว่าเอา1โอห์ม2ตัวมาขนานกันแบบนี้นะเพื่อนนะ สุดยอดแห่งนวัตกรรมในยุคนั้นแน่ๆนะฮะเสียงรัวน่าจะเป็นปรับ volume มันออกข้างนี้มันอยู่ข้างไหนก็ต้องไปตามดูนะทีนี้นะผมคงจะต้องตามดูว่าข้างไหนรัวทรานซิสเตอร์เขาช็อตไหมอย่างไรนะครับผมก็คงจะต้องดำเนินการแบบนั้นนะเพื่อนนะดูนะครับนี่เห็นไหมเพื่อนๆก็จะเห็นเป็นแบบบอร์ดแบบนี้ มันซ่อนรูปอยู่นะครับเป็นบอร์ด741นะครับเพื่อนนะเป็นบอร์ด741นะครับ IC 741นะครับนะ ดูไม่ได้เว้ยเอาเดี๋ยวยังไงผมทำการแกะออกมาจะได้ซ่อมนะว่าด้านไหนเป็นด้านเสียงมันถั่วนะเพื่อนนะเสียงมันเร่งไม่ขึ้นเด้อข้างหนึ่งนะครับอีกข้างหนึ่งปกติดีครับ เครื่องนี้นะครับเพื่อนๆครับผมสามารถหาจุดเสียได้ด้วยมือของผมเองนะเพื่อนยังไม่ได้ไปวัดอะไรเลยนะยังไม่ได้เอามิเตอร์อะไรมาเช็คเลย ฟังนะเพื่อนนะ <laughs> มันหลวม โอเคนะครับเครื่องมันหลวมนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูกันมันเป็นที่ข้างนี้แหละ <laughs> เสียงหัวเราะของพญาเมนโอ้ <laughs> พญามาร <laughs> พญาเมนบ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ย มันไปหาเลี้ยอะไรเด้อหืดขึ้นข้อได้อพระเจ้า <laughs> นี่เสียงหัวเราะของพญามารไปดูครับมันหลุดตรงไหนฮะแต่เอามือดีดๆตรงนี้มันได้เลย ทีนี้มันหลุดหลวมไหนนะผมก็คือจะต้องดำเนินการนะในส่วนนี้นะเพื่อนนะวงจร741นะเพื่อนนะวงจร741เลยนะครับตัวนี้ มันซ่อนรูปมันทำเป็นบอร์ดตั้งแบบนี้นะฮะเพื่อนครับ เพื่อนดูเลยนี่ครับนวัตกรรมนี้น่าจะล้ำยุคแล้วนะครับในยุคนั้นนะ เห็นไหมครับนี่คือ741นะครับเพื่อนๆวงจรจะเป็นเหมือนกันกับวงจร741ทั่วไปนะครับแต่เอามาตั้งไว้อย่างนี้ แล้วทีนี้มันเกิดการหลวมตรงไหนฮะมีโอกาสหลวมได้หมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วย้ำจุดบัตรเกียร์อะไรต่างๆนั้นเพื่อนนะ ครับ เห็นไหมครับ ตัวไดจะอยู่ด้านหลังนี่ครับตัวต้านทานอะไรต่างๆอยู่นี่ถ้ามันเกิดการเสียหายหรือการไหม้มาเนี่ยเพื่อนนะ มันจะเปลี่ยนยากอยู่นะครับตัวนี้ โอ้ เห็นไหม ทรานซิสเตอร์ที่เห็นก็คือ BD139140 นะครับเพื่อนๆครับ สุดยอดไหมล่ะหลวมไหนล่ะทีนี้ส่องดูดีๆบัดกรีเข้าไปก็คงจะไม่มีปัญหาแล้วนะเพื่อนนะ สุดยอดมากนะ ทำก่อนเด้อบาทนี่ เนี่ยนะครับนั่นเพื่อน ผมก็คิดว่าผมจะบัดกรีนะนี่ผมก็บัดกรีแล้วนี่นะเนี่ยมันจะบัดมันมีโอกาสที่จะหลุดหลวมได้นะเพื่อนนะนี่อย่างนี้นะครับก็มีโอกาสหลุดหลวมได้ เพราะเอาดีดแล้วเอามือนี่เอามือดีดนะครับไม่ใช่ผมดีดนะ <laughs> เนี่ยครับเพื่อนนะเห็นไหม นี่ก็บัดกรีนะครับเราอาจจะเห็นมันเป็นแค่ร้าวแล้วก็หลุดออกไปนิดหน่อยนะครับมันไม่ใช่ว่าหลุดแบบถาวรนะเพื่อนนะ นี่ก็บัดกรีไปอย่างนี้นะครับ อย่างนี้แหละนะเพื่อนนะ ไม่รู้ว่ามันหลุดตรงไหนเราก็ค่อยๆบัดกรีไปท่านเพื่อนเห็นแบบนี้นะครับ นี่ประมาณนี้ครับ ถามว่าน่าเบื่อไหม มันเบื่อได้แต่มันก็หยุดไม่ได้หรอกครับเพราะว่ามันเป็นอาชีพเนาะของผมนะเนาะ ผมอาจจะเบื่อได้แต่ว่าผมก็ต้องทำ เพราะว่ามันก็เป็นอาชีพ นี่โอ้ยเห็นไหม ประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าผมบัดกรีเสร็จผมก็จะมาดูด้านนี้ให้ลูกค้าอยู่นะครับอีกด้านนะครับแล้วก็จุดสายอะไรต่อพวกนี้เนี่ย ก็ต้องดูไปเยอะอยู่นะครับเพื่อนๆครับรวมไปถึงพวกนี้ผมต้องตรวจ ก็ดูทั้งเครื่องนั่นแหละเนาะพูดถึงนะครับเป็นอย่างนั้นแหละนะครับ ทีนี้นะครับเพื่อนๆจุดหลวมอยู่ตรงนี้นะครับจุดหลวมเครื่องนี้อยู่ตรงนั้นครับ R68 โอห์ม2ตัวนะครับที่ชนกันอยู่นั่นนะครับนะจุดนั้นนะครับ ตรงสีน้ำเงินนะครับ เห็นไหมครับตรงสีน้ำเงินของ R68 โอห์มนะครับที่มันชนกันอยู่นะ จุดที่ต่อลงไป ในบอร์ดล่างนะครับ จุดนี้นะจุดนี้นะครับ มันหลวมอยู่นะครับเห็นแตกนะครับนะครับเห็นจุดเสียนะครับเห็นจุดหลวมแล้วนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวด้านล่างเป็นแบบนี้นะครับ โอเคครับ ในส่วนของข้างที่ยังไม่เป็นไรนี่ก็ดูด้วยป้องกันไว้เผื่อมันหลุดนะมันก็คงจะคล้ายๆกันก็ดูแล้วล่ะนะครับ แล้วก็ในส่วนนี้นะตัวเดิมนี่ก็เข้าสนิมนะครับดูด้านหลังนี่ก็เข้าสนิมแล้ว การต่อสายลำโพงก็คงจะไม่ค่อยดีนะเป็นหลุดๆหลวมๆอยู่ ก็พิจารณาการเปลี่ยนด้วยตัวนี้ ถ้าเป็นสนิมแล้วก็ไม่ค่อยได้การนะเนี่ยหลุด <laughs> หลุดนะครับพวกนี้เนาะ นะครับก็ดำเนินการนะ พาเพื่อนมาดูครับ
นี่โลมาแล้วนะ
พี่น้องชายแดนนะครับ
เป็นห้าก็มาใหญ่มือ
ทางฝั่งโน่นเลยทางฝั่งพม่านะครับนะเพื่อนนะจังหวัดชายแดนฝั่งพม่าครับหลังจากที่เงียบมาหลายวันนะผมเฝ้าดูข่าวหลายวันครับวันนี้เอาอีกแล้วครับ ยิงอีกแล้วครับขี่ฮอนกฮูกมายิงครับ ที่หายไปบ่อเลยกระสุนตกฝั่งไทยด้วยครับ พี่น้องทางชายแดนนะเพื่อนๆเฝ้าระวังด้วยนะครับนะ โอ้ยอันตรายเด้ออันตราย ไม่แน่ใจว่าถ้าใส่หมวกกันน็อกออกไปมันจะป้องกันอันตรายจากกระสุนปืนได้หรือเปล่า <laughs> นั่นก็คงจะไม่แรกๆครับแรกๆนะ มีเรื่องราวการฆ่ารันฟันแทงครับในส่วนของพม่านะครับนะยิงผู้บริสุทธิ์ก็หวังพึ่ง UN ครับแต่ที่ไหนได้ครับ UN กับเทวดาในพวกเดียวกันผมจะบอกเลย UN นะขอไปทาง UN ก็ไม่มาก็เหมือนกับเราขอพรเทวดาครับหมดธูปไปเป็นกำๆแล้วก็ยังไม่เห็นมีเทวดาไอ้ตนไหนมันโผล่มาเลยมันไม่มีอะไรเลยมันมีแต่ในหนังในเทวดานะในชีวิตจริงมันไม่มีเพราะฉะนั้นแล้วนะครับ UN กับเทวดาตัวเดียวกันครับทำอะไรก็ไม่ได้ช่วยอะไรก็ไม่ได้เอ้ยนี่ครับนะเออเศร้าเศร้าเศร้า
อยู่เพื่อป่ะ
จากไปดีกว่าครับจากไปดีกว่าสวัสดี
ทำชัดเลย